ใครคือสุดยอดนักรีวิวไอทีของอาตี๋
เฮ้ย
โคตรกว้างเลยอะ
เย้
วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ตี๋โอกับตี๋ไอซ์เนี่ยมาแข่งตอบคำถามกัน
ครับ
วัดดูว่าใครคือสุดยอดนักรีวิวไอทีของอาตี๋
เฮ้ย เนี่ยผมบอกเลยนะว่าใคร
ใครเป็นคน train คุณมา
แต่ผมบอกเลยนะว่าใครทำงานไม่ทำงาน
ใครเป็นคน train คุณมา
เฮ้ย
ผมฟังคุณเนี่ย มาเดี๋ยวได้รู้กัน
ได้ได้
แล้วจะรู้ไปเลยว่าใครอ่านสคริปต์ใคร
เนี่ยรู้เลยว่าใครทำการบ้านนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแพ้โดนอะไรนะ
แพ้โดนอะไรแพ้โดนอะไร
แพ้โดนอะไร
เดี๋ยวยังไม่บอกว่าแพ้
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ก็กติกานะคะ ก็คือเดี๋ยวจะให้แบ่งทีมกันก่อน ซึ่งตอนเนี้ยมีเป็น2ทีมใหญ่แล้วเนาะ
อ่ะ
อ่
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะให้เลือกผู้เข้าร่วมทีมอีกคนหนึ่ง
า
อ้าวมีตัวช่วยเหรอมีตัวช่วยเหรอ
ใช่มีตัวช่วย
มา
คุณจะเลือกหัวหรือก้อยคะ
ฮะ
เลือกหัวหรือก้อย
เขาเลือกหอยหรือกล้วยอ๋อโอเค
เอา หัวก้อย
โอเคก็นึกว่าโผล่
แหมเอาก้อยแล้วกันเจ้าคุณพระ
อ่ะงั้น พี่โอต้องเป็นหัวแหละ
โอเคผมเลือกกล้วย
โอเคค่ะขอเชิญคู่หูหัวก้อยเข้าสู่ประจำทีมนะคะ
เอามาเพื่อสิ่งนี้
อ๋อเจ้า
ใช่
ไป
หัวค่ะ
เย
ก้อยค่ะ
้
เอ๊ะ
เออ
ไว้ใจเราเกม
ต้องบอกแนะนำก่อนอันนี้น้องเบนซ์นะครับ
คนทำงานเยอะ
รอบแล้วค่ะ
ผม สวัสดีนะครับ
ส่วนนี้นะฮะเด็กชายเกมเกม
ใช่เก
โอเค ทุกคนได้คู่แล้วเนาะทีนี้ขอหัวหน้าทีมนะคะมารับเชือกไปคนละเส้น
อ๋อเนี่ย
เชือกคนละเส้นอ่ะโอเค
โอเคค่ะแล้วเชือกนี้นะคะจะให้หัวหน้าทีมมัดขาตัวเองติดกับคู่หูหัวก้อย
โอ้โห
หูหัวครับ
โอเคมัดให้แน่นๆนะ
โอ้โห
ให้แน่นๆด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าหลุดนี่คือแบบเราจะล้มไปก่อน
มีประกันไหมคะ
มีไปกันไหมคะ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะทีนี้เนี่ยเห็นกระดิ่งตรงหน้าของทุกคนนะคะ
อ่าฮะ
กระดิ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นกระดิ่งแบบวิเศษหนิงเนี่ยจะพูดสเปคแล้วก็คุณสมบัติของอุปกรณ์ไอทีบางอย่างเนี่ยขึ้นมาถ้าใครเริ่มรู้แล้วว่ามันคืออะไรให้รีบวิ่งนะคะมากดกระดิ่งนี้เพื่อตอบคำถาม
รีบวิ่งด้วยนะ
รีบวิ่งเดี๋ยว
ใช่
โอเคโอเค
โอเค
รีบวิ่งจับเรานะ
วิ่งสามขา
คุณระวัง spark กันนะเฮ้
เฮ้ ย
ย
ถ้าใครตอบผิดนะคะคุณจะไม่โดนลงโทษค่ะ
เย
แต่ว่า
แต้่ว่าคู่หูหัวก้อยของคุณ
อ้าว
<laughs> จะโดนลงโทษแทนนะคะ
อ้าว
ด้วยอุปกรณ์สิ่งนี้นะคะ
ดีๆเลยนะดีๆเลยนะ
โอ้โห
อ่าฮะ อ๋อ
ไม้หนีบ
ไม้หนีบผ้านะห้ามหนีบเสื้อห้ามหนีบผมห้ามหนีบอุปกรณ์ที่มันไม่ใช่ร่างกายนะคะ
โอ้โหหนีบร่างกายด้วย
ต้องหนีบร่างกายเท่านั้น
ขออนุญาตลาออกจากทีมค่ะ
เฮ้ย
คุณไม่ไว้ใจ
เฮ้ยคุณไม่มั่นใจหัวหน้าทีมคุณเหรอ
มั่นใจในตัวผมนี่
เดี๋ยวนะคะ
เชื่อใจเราไหมเกม
คือคู่หูอ่ะหนึ่งคือเสียงล้มสองแพ้โดนลงโทษอีก เรื่องอะไรคะ
ผมนี่หนังสือเดินได้เลยครับผมโอ้โห
อุ้ย
มั่นใจค่ะมั่นใจในทีม
มั่นใจ
โอเคทุกคนมั่นใจไหมคะ
แกะเชือกไม่ทันแล้วค่ะตรงนี้ก็ต้องมั่นใจค่ะ
โอเคคุณเกมนะคะ
มั่นใจ100%ค่ะ
นี่เขารู้ว่าใครทำงาน
อะไรวะ เดี๋ยวเป็นกล้องรู้หมดเลย
โอเคทุกคนพร้อมนะพร้อมนะ ขอเสียงเฮ่หน่อย
เย้
คำใบ้ที่1 CPU แบบ8 คอพร้อมคอด้านประสิทธิภาพ4 คอและคอด้านประหยัดพลังงาน4 คอ
โอ้ยปกติอะ
ยังไม่มีใครรู้นะ คำใบ้ที่2หน่วยความจำแบบรวมขนาด8 จิกะไบต์สามารถปรับแต่งเป็นแบบ16 จิกะไบต์ได้
iPad เฮ้ย
ถามไม่ได้คุณถอยไปเลยค่ะคุณถอยไป
เอาแล้ว
เชือกหลุดเหรอ ยัง
ชื่ออะไรวะ
iPad Pro ปี 2021 ครับผม
iPad Pro ปี
1 เทราไบต์รุ่น
2021 เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เชีย
แล้วเชิญกลับไปที่เดิมนะ
เอาชิปเป่งแล้ว
โอ้ยากกว่าเดิม
อะไรวะอะไรวะเดี๋ยว
คุณรู้แล้วเหรอคุณรู้แล้วเหรอคุณรู้ไหม
อะไรวะเดี๋ยวนะ
หรือจะไปคำใบ้ต่อไป อ่ะหมดสิทธิ์
เอ้ยได้แล้ว กระดิ่ง
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
MacBook Air M1
MacBook Air 1 มั่นใจในคำตอบไหมคะ
โหอะไรวะ
ระดับนี้
ตอบว่า
MacBook Air M1
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอ้ยอะไรวะ
เห็นไหมการทำงาน
มันหลายอย่างอะโชว์
โอเคค่ะโซทำบทลงโทษไป
อ้าวเดี๋ยวนะโดนตั้งแต่ข้อแรกเลยเหรอ
ตอบผิด
โดนตั้งแต่ข้อแรกเลยข้อละตัวโอ้ยแล้วถ้าโดนตั้งแต่ข้อแรกแล้วข้อสุดท้ายนะโอ้ยหนีบกันบานแน่นอนแดงเลย
โดนค่ะ อ่ะให้พี่โอเป็นคนหนีบให้นะ
หนีบอะไรดีอ่ะอันนิ้วก้อยก็แล้วกัน
โอ้
โอ้เล็บยาวเล็บยาวด้วย
อันนี้ไม่ได้หนีบนิ้วก้อยก็แล้วกันนะครับ
แงบ
จองไว้ก่อน
โอเคค่ะ
อีกอันหนึ่งเหรอ
โดนสองอันค่ะ
เอา
จองไว้สองข้างเลย
นี่
โอเคว่าข้อแรกก็คือทีมของตี๋ไอได้คะแนนไปนะคะ
เย้
คำใบ้ที่หนึ่งค่ะ
5 นิ้วพอดี
5 นิ้วพอดี
สามารถทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์สื่อสารได้โทรออกเล่นเพลงดาวน์โหลดแอปได้ โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและยังคงเลขหมายเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมีใครรู้ไหม
โอ้
ไปเลยไหมเนี่ย
ถูก
แต่มันต้องการคำใบ้มากกว่า
ออกได้ด้วยเหรอ
โอเค
นี้ไงพร้อมเตรียมเลยนะพี่
อ่ะ ยังไม่รู้นะคำใบ้ที่สองนะคะ
รู้ ก่อนเลย
สามารถเช็คจำนวนก้าวทั้งรายวันและรายสัปดาห์
ไม่มันต้องรู้ก่อนว่ารุ่นอะไรหรือเปล่าวะ
เออ
เออ
รู้เหรอรู้เหรอ
โอ้นั่นแหละดิ
ต้องรู้ก่อนไงรอ
รุ่นอะไร
หัวเว่ย Watch 3 Pro
หัวเว่ย Watch 3 Pro เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
แม่งโคตรกว้ากเลยอะ
เซตคำถามเซตคำถาม
แล้วทำไมต้องรู้ว่าเป็นหัวเว่ย Watch 3 Pro วะ
ใครรีวิว
คุณมัน
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เห็นไหม
นิ้วโป้งอะไรกันรอบนี้
บ่งบอกแล้วว่าใครทำงาน
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยนิ้วโป้งโอ้โหนิ้วโป้งคือโอ้โห
อะไรเนี่ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่แบบแล้วทำไมต้องเป็นหัวเว่ย Watch 3 Pro วะ
คุณรู้ได้ไงจากประโยคไหน
สามารถ
ขยับองศาได้ไหมคะ
โทรเข้าโทรออกได้
โอเคโอเค
Apple Watch ก็โทรเข้าโทรออกได้
ไม่รู้ดิ
คุณนี่
เมื่อกี้เห็นได้บอกว่าเล่นเกมก็เลยงง
อย่าให้รู้นะ
ไม่รู้แต่มันหัวมันไปคิดว่าเป็นหัวเว่ยว่าสามอ่ะ
มีคนแอบดูเฉลยวะเนี่ย
ไม่มี
เมื่อกี้ถ้าวิ่งไปก่อนก็แพ้อยู่ดี <laughs> พี่ตอบ Apple Watch แน่นอนแต่รอฟังซีรีส์เฉย
โอเคข้อที่3นะคะคำใบ้ที่1มีระบบการกรองที่ล้ำสมัยแบบทั่วทั้งเครื่องดักจับฝุ่นขนาดเล็กและกักเก็บไว้ภายในถัง
อะไรวะ
ไปเลยไป โอ้ยยา
ใครกดก่อนก็ได้ก่อน
ลองให้เขาตอบดูลองให้เขาตอบดูดิว่าจะได้ไหม
ชื่ออะไรวะ
ให้แล้วเนี่ยอุตส่าห์ให้แล้วเนี่ยรอนะเนี่ย
โอเค
มาถอยมาถอยมาถอยมา
ปรึกษาได้ปรึกษาได้ผู้ช่วยเราปรึกษาได้
พี่โอด้านหน้าเลยค่ะคำตอบคืออะไรคะพี่โอ
คือ robot อะไรวะ
ให้ใบ้ไหมครับให้ใบ้ไหมนั่น Mr. Robot
Mr. Robot อะใช่แต่ว่ามีรุ่นมีชื่อรุ่นป่ะ
อาจจะชื่อรุ่นไม่ได้
นั่นแหละเอามันคือ Mr. Robot อะ คุณเป็นคนวางบินไม่ใช่เหรอคุณต้องรู้สิ เฮ้ยให้หน่อยเถอะผ่านไป2ข้อแล้วเนี่ยเอา Mr. Robot เอ้า
Mr. Robot นะพี่โอเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ
ใช่
Mr. Robot เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ตายแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ต้องมากดกิ่งกันนะ
ตอบว่า
เป็นของเซอร์เจมส์ไดสันชื่อว่าไดสันโอมิ
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจ
โอเค ไดสันออมนิกายเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
บอกแล้วเกมนี้มันสำหรับคน
ไม่ คุณต้องบอกด้วยมันเป็นของที่มันแบบเรารีวิวมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยโอ้โหมันกว้างมากเลย
โอ้
คนรีวิวเองมันจะรู้ไง
แล้วไดสันใครเป็นคนรีวิว
พี่โอ
ไม่
เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โออีก2ข้อเนี่ยตอบถูกได้3คะแนน
โอ้
โอเคไหมคะพี่โอ
หรือว่า
เราด้วย
ฝั่งที่ไอตอบก็ได้
ไงถ้าฝั่ง
อ๋อ3คะแนนเลย
โอเคไหมแต่ก็คือถ้าพี่โอตอบได้ทั้ง2ข้อก็คือชนะเลย
ชนะนะ
คำใบ้แรกราคาอยู่ที่ 36,900 บาท ยังไม่มีใครรู้เนาะ
36,000
โอเคคำใบ้ที่2นะคะ ใช้ชิป A14 Bionic
นี่ต่ำกว่าว่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ A14 Bionic คืออะไรวะ
อ้าว
36,000
เอามันลุ้นนะเขาจะตอบถูกไหม 36,900 ใช้ชิป A14 Bionic ก็มีอยู่แค่ คุณถอยไปสิครับ ผมขอซีนบ้างไม่ได้เหรอ ใช้ชิปตอนนี้ A14 Bionic มันก็มีแค่ iPad Air นะครับผม แล้วก็ iPhone 12 Series ซึ่งถ้าราคา 30,000 กว่าบาทเนี่ย มันก็น่าจะเป็นตัว iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับผม
iPhone 12 Pro เป็นคำตอบสุดท้าย
3 คะแนน
iPhone 12 Pro เป็นคำตอบที่
3 คะแนน
เป็นคำตอบที่
3 คะแนน
ถูกต้องค่ะ
คะแนนเราเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะตอบต้องสองข้อ
ตอนนี้เสมอแล้วนะคะ
โอ้ข้อสุดท้ายตัดสินเลยดิ
3 คะแนนต้องหนีบ6ตัวหรือเปล่า
3 คะแนนต้องหนีบ6ตัวหรือเปล่า
โหดจังวะ
เราเอง
ใส่ต้มหูไหม
ไม่ใช่พี่ไอซ์เราเอง
โอ้โห
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เราต้องไม่ธรรมดาหรอก
เดี๋ยว หนีบตรงไหนก็ได้ให้หนีบที่ใจอ่ะ
เฮ้ย
คะแนนเราเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะตอบต้องสองข้อ
ข้อนี้ข้อสุดท้ายนะคะเป็นข้อตัดสินเลยนะว่ามันคือข้อแห่งศักดิ์ศรีนะว่า
ไป
สอง
ยัง
ว่าคุณสองคนใครกันแน่ที่เป็นสุดยอดนักรีวิวของอาตี๋มีเดียคำใบ้แรก ดีไซน์ล้ำสมัย
โอ้โห กว้างมาก
เดี๋ยวยังไม่จบดู modern และเตะตา
เฮ้ย
อะไรวะ
ดีไซน์โค้งมนที่ละเอียดอ่อนช่วยให้จับสมาร์ทโฟนได้สบายมือ
อะไรอ่ะ
โอเคคำใบ้ที่สองขยายมุมมองไปกับ Infinity U Display
Infinity U มีอยู่เจ้าเดียวที่ใช้คำนี้ เป็นค่ายจากเกาหลี มีสีธีมเป็นสีน้ำเงิน โอ้โหจะลีลาขนาดนั้น ซัมซุง Galaxy A
ยากอยู่ไอ้ กลับมา
A
B
C
D 52
คุณตอบว่า
ซัมซุง Galaxy A 52 5G
ยืนยันนะ
4G มาให้จะหาให้เลย ผิดค่ะ 4G ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ ผิดค่ะ
แต่ซัมซุงแหละแต่ซัมซุงแหละ
คำใบ้ที่สองเมื่อกี้นะบอกว่าขนาด 6.4 นิ้ว พร้อมรับชมสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย HD Plus Super AMOLED และ 600 นิตที่คมชัด
รู้แล้วเนี่ย แต่เมื่อกี้เราตอบผิดไปแล้วไง
โอเคคำใบ้สุดท้ายนะคะ
ไม่อยากฟังฟังให้จบอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
เก็บภาพได้เต็มที่ด้วย Ultra Wide Camera
โอ้โห
โอ้โห มีทุกรุ่นเลยเมื่อกี้ตอบอะไรไปวะ
คุณอยากใบ้ให้เขาหน่อยไหมคะ
ไม่ใบ ใบปุ๊บรู้เลย
เขาโกรธอ่ะ Infinity U ล่าสุดที่เราเพิ่งรีวิวไป
22
มันจะเป็นตระกูล A22 ใช่ไหม
ใช่
แค่นั้นน่าจะเป็น A22 ผมเชื่อผู้ช่วยผมนะ
พี่โอตอบ
Samsung Galaxy A22 ครับผม
เป็นคำตอบสุดท้าย ยืนยันคำตอบนะคะ
ครับมั่นใจในตัวผู้ช่วยครับ
ชัวร์นะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะจริง
Samsung Galaxy
นิ้วชาแล้ว ให้มันจบไปให้มันจบที่น้ำชาครับผม
เป็นคำตอบที่
อ๋อ
ถูกต้องนะคะ
อะไรวะเราตอบได้เยอะกว่าทำไมเราแพ้
นี่ไงไม่ได้เบนนี่ยุ่งเลย
ที่เหลือที่อยู่บนนิ้วของน้องเบนนะคะ
มันถูกได้ยังไงวะ
สามารถเอามาหนีบบนไอได้นะคะ
มา ไปคุณล้างแค้น
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปหาสาวอ่ะหนีบที่หนึ่งได้ไหม
ก็สรุปผลนะคะวันนี้ตี๋โอเป็นฝ่ายชนะไปเลย สรุปนะเราได้สุดยอดนักรีวิวตัวจริงของอาตี๋รีวิวก็ยังคงเป็นพี่ตี๋โอนะคะ
ให้มันรู้กันบ้าง
ทำไม อุตส่าห์ทำงานตั้งเยอะอ่ะ
ให้มันรู้กันบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่ได้อยู่กับสุดยอดนักรีวิวอะไรเงี้ยฮะของอาตี๋รีวิวอะไรเงี้ยครับผม
โถ่เอ
อยู่ทีมเดียว้กันรู้ภูมิใจอะไรเงี้ยไหมฮะ
ย
ไม่พูดเยอะค่ะชนะ
ชนะ
เอ้ย
เฮ้ย
จบนะ อย่าเล่นให้มันมาก
อ่ะขอทีมนี้ใกล้ๆบ้าง
หล่อจังเลยอ่ะ
เออ เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ ทำงานตั้งเยอะทำไมเราแพ้ล่ะให้ตายเถอะนี่คือผลตอบแทนของคนทำงานถึงกันเลยโอ้ย
อีกนิดเดียวก็จะชนะแล้ว
เฮ้ยนิดเดียวก็ชนะแล้วอ่ะเอาน่ารีบเลยว่ะ
ผิดแค่เลขเอง
เอ้ย
วันหลังจำไว้นะ A52 อ่ะมันสเปคคนละแบบ
เอ้ย
สเปคเนี้ยมัน A22 รู้บ้าง
แน่
พี่แค่แกล้งจำไม่ได้เฉย
แหม
ขอติไอปิดรายการหน่อยนะคะ
ๆครับ
ผู้แพ้ปิดรายการเลยค่ะ
ถ้าใครที่ชอบช่วงแบบนี้นะครับผมก็คอมเมนต์กันนิดนึงว่าอยากจะให้มีเกมแบบนี้อีกนะครับจะได้จัดมาแบบเรื่อยๆนะครับผมจะได้มาสนุกสนานกันแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กับ channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอซ์แล้วก็พี่ตี๋โอเกมแล้วก็น้องเบนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในอาตี๋ Playwork EP ถัด EP ถัดไปนะครับผมบ๊ายบายครับ
เจ็บปะแกเอาออกได้แล้ว
โอ๊ย
อ๋อนี่คุณแกล้งแพ้เหรอ
ใช่
ไม่จริง
ไม่จริง
แพ้จริง
โกหก
ไม่จริง
ขนาดไอแอบดูเฉลยมาแล้วอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้แอบดูเฉลย
อ้าว
หัวเว่ยวอตเนี่ย
บ้าเลย